อุ้ยงามคักเปิดเบิ่งเนี่ย ขาเห็ดผึ้งขมนี่นี่ อุ้ยขาแม่ ปลานี่สุดยอด อืม อุ้ยขา ว่าแต่เห็ดผึ้งหวานคือจังดอกงามแท้พุ่นน่ะแฝด อ่า โอ้ย ขาตุ๊กตา อืม อืม อุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปนาพี่พี่ซี่ทุกทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพอกับสาวเล็กใกล้นี้คือเก่าจ้ะ
แม่นครับผม
มื้อนี้ก็ยังอยู่ที่ป่ายูคาคือเก่าน้อยเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้เฮาก็ มาหาเห็ดผึ้งขมก่อนเดี๋ยวจังไปหาเห็ดผึ้งหวานเนาะอ้าย
แม่น ถ้าหมานคือมื้อนั้นเนาะ
แม่น มื้อเช้าไปเข้าป่าบ้านจรัดเนาะ
ครับผม
ได้เห็ดหาหกดอกจ้ะพี่น้องเห็ดบ่ออก
เลาะจนเมื่อยครับผม
แม่นก็เลยมาเลาะป่ายูคาก่อนแล้วก็สิไปเห็ดผึ้งหวานหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ไปคลิปนี้ก็
ลองเบิ่งครับผม
เป็นคลิปใหม่เด้อจ้ะพี่บางท่านเพิ่นบอกว่าสาวเล็กคือจังเอาแต่คลิปเก่ามาลง
แม่นครับผม
คลิปเก่าๆมาลงสาวเล็กว่า คลิปใหม่ซุมื้อเด้อจ้ะก็มาเก็บซุมื้อเฮ็ดเพิ่นก็คือกันเนาะเพราะว่าเห็ดผึ้งหวานก็คือกันอยู่แล้วขายใหญ่อยู่แล้ว
นี่ครับ
อืมเพิ่นบอกว่า เอาคลิปเก่ามาลงแล้วผู้ใดสิเบิ่งเพิ่นว่า มื้อนี้วันที่เท่าใดอายให้เพิ่นเบิ่งแหน่
นี่ที่สองเห็นบ่
เนี่ยวันที่สองมิถุนายนเด้อจ้ะวันจันทร์ที่สองมิถุนายนพี่น้อง
แม่นครับผม เพราะว่าบางเทื่อคลิปเก็บเห็ดคือ เก็บเห็ดชนิดเดียวกันเนาะ
แม่นจ้ะมันก็ต้องคือกัน
มันก็เลยคือเก่าแม่นครับผม
คือกันอยู่แล้วไปพี่น้องไปลุ้นไปชมกันจ้าว่าสาวเล็กสิมานซำใดสิมานหลายปานใดฝนก็ส่งคือสิตกเนาะไปลุ้นน้ำกันจ้า มา
เกือบ
แม่แห้งมันเอ้าเดียบเหรอ
แม่นครับผม อืมเป็นจุ่มเลย
จุ่มๆเลย มามามาเด้อ มาจากป่าใหญ่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผมเหลือสามสี่ดอก
ป่าใหญ่ สามสี่ดอกจ้ะ ไปป่าจลัดมาเนาะบ่เห็น
แม่นครับผม
นี่ นี่ป่าจลัดได้มาสำนีแล้วจ้ะ นี่หน่อยเดียว มันบ่ออกเนาะ
แม่นครับ ไป
ออกเป็นบางส่วนมาจักไปลุยหาเห็ดผึ้งขมจ้า ดอกงามเนาะ
แม่น
อืม ดอกงามแต่ป้าด เมื่อวานก็ฝนตกเนาะ
แม่นครับตกแห้งสมัยนั้น
มื้อนี้บ่ตก อืมดอกงามค่ะ อุ้ยขาแม่ งามแฮง เอ๊ะงามพุ่น อืม ดอกนี่โอ้ดอกนี่ก็แข็งพุ่น โอ้ย เน่าเนาะเออ มันอยู่ในหู อืมอืมเอ้ย หน้าขาวจุนพูน อืมงามคักเปิดเบิ่งแหน่ ขาเห็ดผึ้งขมนี่นี่ อืม อืมยังงามเลยพุ่นน่ะ อุ้ย มันสอด
พี่อีกแล้วนะ
อืม งามนะเป็นจุ่มเลย
แม่น
อืม อืม ใส่ถุงมือก่อนบ่ไหว
น้ำไหลครับผม
น้ำลาย อืม นี่ ดอกม่วง
มีทั้งผี
อืมเห็นขานี่
สุดยอดเนาะ
อันเห็ดผึ้งฝรั่ง เห็ดผึ้งฝรั่งเฮาก็บ่ได้ทันได้ไป เบิ่งอีกอยู่
แม่นครับผม
มื้อนี้ไปบ่ทันฮอดเอาเห็ดขมก่อน
พี่ทั้งผี
ไป อืม ใบยูคาเพิ่นถูกฝนแล้วเพิ่นติด ติดดอกเห็ด อุ้ยขาแม่ ปลานี่สุดยอด
มาพี่มา
อืม อืม อืมเขาเจ้าก็มาหากันหลายอยู่เนาะ
แม่นครับผม
อือ เอ้า หัวเป็นหยังคือจังหลุดไว้แท้
อืมหมาครับครับผม
งามเนาะดอกงามแฮง
แม่นครับผม
จุ่มหนึ่ง อืม
อืม
เดี๋ยว ดอกนี้ก่อน
ทางออกนะ
จ้ะ เอากันเด้อ อืม
อืมเอาเรื่องพวกมัน
โอ้ยต้นไม้อ้วนแท้ นี่ ป๊าดเบิ่งนี่ค่ะ
งามครับเนาะ
แม่น อืมปวกบ่เอา ปวกกิน ปวกก็ยังแสบเนาะ
อืมเพิ่นบ่ขมเนาะ
<laughs> อืม ดอกนี้คาดการณ์ว่าบ่ได้
บ่ได้เอามา
อืมเอาดอกนี้
มีรางวัลปลอบใจหลายอยู่
อืม
อืมอืม
นี่นี่ นี่ ขาเหี่ยวเลยสวย
สีม่วงแบบงามเลย
เย็น ม่วงขาว เฮ้ยสุดยอด อุ้ยขา มันจะเฮ็ดผงหวาน
อืมระวังหมดแดงเลย
อืม อืมเบิ่ง ตันตันเลย ไปจกมาแต่ป่า
ระวังใหม่เด้ ตัวนี้ได้ปะ ตัวใหญ่นะนั่นเด็กอยู่ข้างกันได้ปะ อุ้ย มาหมดออกมา โอ้คือนางคุกเข่าใส่งามเลย
ดอกงามอยู่เด้
นี่
แต่ว่าห่างเนาะปานนี้ ใหญ่มากเลยเด้อ อืม
ดีหน่อยมันกำลังออกก็มีเนาะ
อืม อืม มาพี่ โอ้ย ดอกน้อยเป็นอืมมันดอกนี่ อืม งามคือเก่า อืม โอ้ยน้ำน้ำ อืม
เห็ดเผิงฝรั่ง
โอ้
อืม
ขอปลาเห็ดผึ้งฝรั่งเด้อจะหาเลาะมาเรื่อยๆเนาะใหญ่มาเรื่อยๆ
นี่ใหญ่ แม่นครับผม
อืม อ๋อ ไม่พอ พอแล้วพอแล้วเอ้า มันหมาน
ทางล่างอีกดอกหนึง
ข้างหลังไออีกดอกนึง อืม อืม ขา
อืมสุดยอด
อืม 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 เอาสั่นแต่ขา งาม
อู้
โอ้
สุดยอดเลยครับผม
ว่าแต่โมเมนดอกเฮ็ดได้ทีแรก
เพิ่นพับลงเลยเนาะ
อืม
อืมแต่เห็นก็คือสมงามจังเลย
นี่ มาหลังเขาก็ได้ดอกจูม แต่ก็สิหายาก
คัดเกียรติวะ
เจิดมื้อนี้คัดเจิดงามแฮง
อืม มาอ้ายพ่ออีกแล้ว
ก็อีกแล้ว
หลังจากที่ย่างแล้วย่างอีกครับผม
ย่างจนมานะ
แม่นย่างจนว่า
โอ้คู่กันเลย เนี่ย อืม
นี่อีกดอกนึงแบบงามเลย
โอ้ยเอาบ่ได้ซ้ำ
อืม
ดอกแบบแข็ง เดี๋ยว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 
โอ้ย
จะงามแท้พี่น้องอุ
จูมนี่ครับผม
้ย ขาบ่ใหญ่เนาะ ขาใหญ่บ่อุ้ย งาม
แม่เสียงลมคือเสียงหยัง เสียงลม
ยังนุ่ม
ไป
อุ้ย
ขึ้นอีกข้างใน ข้างในอีก อืม
โอ้
สามสี่โอ้ย
โอ้ย
ผงดงเลย
ดอกนี้ เอาดอกบ่ฟงก่อน อืม อึ๊บ ปาดขาวขาวจนพูน นี่อีกแล้ว
โอ
อืม้เนี่ยพี่น้อง
สุดยอดเลยครับเพิ่น
นี่อีกบ่ทางไหน เบิ่งเนี่ย โอ้ย
เฮ็ด
หาแม่
อู้
ฝรั่ง
แม่นคือคักเนาะ
คือแฮง ที่บอกว่าโอ้ยจะเป็นคือคัก อืม อืม อ๋อ
ไปหาต่อครับผม ใจอีอู
อุ้้ย อืม เห็นทีละดอกเนาะ
แม่น คันเห็นเป็นกลุ่มอยู่เนาะ เอาเจอละดอกก็ดีครับผม หมุดไปเรื่อยๆ
ดอกนี่ปานตุ๊กตาเลยอุ
อ๋อ
้ ย
สุดยอดงามเนาะ โอ้เห็นยามไหนอ่อนซ้อนยามนั้นครับผม
แม่นจะคือต้น
อืม
โอ้
โอ
ดอกบักอ้วน้
อ้วนรูปเลยครับ
เป็นฝ้า เอ้ย โอ้คือจังดอกงามตัวตัวนี้ อืม พุ่นน่ะ นี่ โอ้ย คือจังดอกงามแท้พุ่นน่ะแฝด อ่า อีกดอกนึง นี่
นั่นบ่ เห็นคนละดอก
อันนี้ อ้าว ไอ้บ่ได้เห็นดอกนี้นะ
อืมไอ้ดอก
โอ้ย พี่เห็นดอกพี่
พูดดอกหนึ่ง
ใครโอ้ย
อุ้ย ไป
ไป
ตามไปเลยครับผม
อืม
อืม
อือ
อืม
ดอกงามค่ะ โอ้ย ขาตุ๊กตา อืม อืม
มาดอกแบบขาว เอาอีกไหม เอาบ่เห็นนะ
ให้ว้าย สมบ่บ่ปิด <laughs> บ่เห็นเด้ ของน้องพุ่นโอ้ยขายาวขนาด ดอกนี้ได้บ่ ตัวนี้เน่า
อืม
อืม นี่ดอกนี้อ่ะ นี่ไปทางไหนละอ่ะ
เดี๋ยวอาจไปต้องผม
อุ้ย ขาโอ้ดอกนี้บ่ได้ อืม เป็นกระต่ายใหญ่นะเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ยกว่าสิเต็ม มันงามโพดโพ
งามครับครับผม
แม่นจ้ะ นี่นะ เอาเอาได้บ่ อืมได้อยู่ อืม ถึงมา
เอ
เมื่อยเลย้
ย
เอ้ย
ย่างครับบ่
อืมอุ้ยแต่ว่ากระมานอยู่
แม่นครับผม
อืม อืม อืม
ข้างหลังได้บ่
ดอกงามเลย
งามดีเนาะ
แม่น แข็ง มันเจ็บ บ่ได้ อืม ในมาดอกหนึ่ง เออ
งามเนาะ
จ้ะ ไปเฮาก็สิ
แต่เพิ่นบ่เป็นบ่มีหมู่เนาะ
แม่นหาออกไปลด
แม่นครับผม
ไปลดกันจ้ะพี่น้องฝนคือสิตกเนาะสีปุ่มๆแหม
แม่นครับ
บ่มีแดดแล้วจ้ะ
คือ
เฮามาพูนกระตาแม่น
ลมวีวีครับผม
ไปเดี๋ยวฝนตกไหล ไปพี่น้องออกไปลด
ใส่เบิ่งความหมานเนี่ย
ฝนสิตก
หมานครับบ่อือ ถือว่าสุดยอดครับผม
สุดยอด
เนี่ยดอกงามๆคือเก่าครับ
นี่เฮ็ดผึ้งหวานก็งามงาม บ่ได้เลี้ยงกับตาใหม่แต่ว่าเฮาก็จัดสวยอยู่เห็นไหม
เฮ็ดมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆครับผม
แม่นจ้ะ ดอกบานเฮาได้บ่หลายหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ส่วนมากมีแต่ดอกจูมเฮ็ดผึ้งขมกับจูมจ้ะ ไป มาจ้ะพี่น้องสาวเล็กได้มาหอดรถละเด้อจ้ะมาสรุปคลิปของเรากันจ้านี่พี่น้อง งามบองามบอ
แม่นหมานคือเก่าครับผม
ยังงามคือเก่า เห็ดเหมือนเดิมนะคะ
นี่เพิ่นที่คักแฮง
เห็ดเผึ่งหวานอยู่ค่ะแล้วก็เห็ดผึ่งขมอยู่ค่ะเนาะ
อือ
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง โอ้ยสิบ่ให้ดอกคือกันจังใดกะขาใหญ่
นี่นี่
ดอกใหญ่อวบๆคือเก่า
อุกปิกเด้
แม่นมื้อนี้มีแต่ดอกจุ่มเลยนายเนาะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
โอ้สอนแน่เนี่ย
สุดยอดเบิ่งเนี่ย
นี่
เอ้ยพุ่นน่ะ ดอกเห็ดมันก็ต้องคือกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเนี่ย ก็งามคือเก่าขาใหญ่ขาอวบขาอ้วนเอ้ยอ่อนซ้อน งามคือผู้เก็บ งามคือผู้หา อาจารย์สำหรับคลิปนี้สาวเล็กใกล้นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กใกล้นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปจ้าพี่น้องมื้ออื่นจะคอยมาพบมาพอกันใหม่ว่าสาวเล็กใกล้นี้สิพาไปทางใด จ้า
เป็นแต่ไปลวกกับป่นเนาะ
โว้ย
เพิ่นอ่อนไหม
<laughs> ไป